ลำห้วยหินปูนจะมีลักษณะของห้วยมรกตหรือวังมรกต ไม่หากินเองพูดง่ายเหมือนพยาธิในตัวเรานี่แหละถ้าเถาวัลย์ตายมันก็ตายด้วย
ปืนนี่ผมก็ยัดลูกใส่เลยขึ้นลำไว้สองกระบอกนี่สามารถยิงได้เลย ก้าวถึงตัวฟาดปุ๊บอีกตัววิ่งตัดหน้าเราเลยอ้าวไอ้นี่มันไม่ใช่เนี่ย ไอ้นี่มันลูกเสือดำเนี่ย
แสดงว่าเสือดำทุกวันนี้ยังมีอยู่
มีครับ
เนี่ยตรงมีบันไดนี่ลงเลยบันไดนี่ลง
ลองไปลงดูหน่อย
เอาเลยลงเลยลงเลยลงเลย เพราะผมเคยมาแช่ละ ลองแช่ดูว่าน้ำมันโอเคไหม
นี่ก็ลงไปอาบได้ดีคะ
ได้ถ้าเป็นฝรั่งฝรั่งก็จะนอนแช่
อ๋อ
คือมันน้ำมันไหลตลอด
ค่ะ
อธิบายความหมายของป่าเบญจพรรณว่าป่าชนิดนี้จะพบบริเวณตอนกลางของพื้นที่ในเขตรักษาพันธุ์แห่งนี้ ซึ่งปัจจัยที่มีอิทธิพลในการเกิดป่าลักษณะนี้ประกอบด้วยความลึกของดิน ช่วงของความแห้งแล้ง ความชันลาดชันของพื้นที่ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลแล้วตรงนี้เขามีโปรไฟล์ให้ดูว่า 1,000 เมตรเนี่ย เป็นป่าดิบเขา ลดลงมาในประมาณ800 เมตรป่าเต็งรังแล้วก็ป่าเบญจพรรณป่าดิบแล้งป่าดิบชื้นป่าพุและสุดท้ายป่าชายเลน
ลำห้วยธรรมชาติเนี่ยมันก็มี ช่วงของการเปลี่ยนแปลงฤดูแล้งฤดูฝนนี่มันแตกต่างในช่วงที่น้ำแห้งน้ำขึ้นนะนั้นกลุ่มต้นไม้ที่ขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวสามารถที่จะทนได้ทั้งช่วงแล้งและสามารถที่อยู่ได้ในช่วงที่น้ำท่วมนะโดยเฉพาะในส่วนบางกลุ่มเราเห็นภูพรนี่มันชัดมากนะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ปรับตัวมันจะมีแม้กระทั่งรากอากาศ นะเพื่อช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยมันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าหายใจได้ด้วยนะครับและช่วงน้ำแล้งเองเนี่ยตรงเนี้ยมันก็มีรากที่เป็นภูพรเนี่ยสามารถค้ำยันได้ นะครับส่วนลำห้วยที่เป็นสีออกโทนมรกตที่เรียกว่าลำห้วยสีเขียวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสารแขวนลอยปนเปื้อนมาพูดง่ายๆกับของภูเขาหินปูนนะซึ่งไหลมาจากในส่วนของทีลอซูแล้วก็ต้นกำเนิดทีลอซูที่ไหลมาจากถ้ำ ลำห้วยหินปูนจะมีลักษณะของคล้ายๆห้วยมรกตหรือวังมรกตเยอะครับ กระโถนพระรามนะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นพืช เบียนราก นะฮะพืชเบียนรากไม่มีใบนะครับมีเฉพาะดอก แล้วดอกนี้ก็จะแยกเพศเป็นดอกตัวผู้กับดอกตัวเมีย ใช้กลุ่มแมลงวันในการผสมเกสรนะเนื่องจากตัวเขาจะมีกลิ่นเหม็นหน่อยๆนะฮะอาศัยรากเถาวัลย์ทั้งหลายเนี่ยที่ระยงระยางเนี่ยครับ เป็นที่อาศัย ไม่หากินเองพูดง่ายเหมือนพยาธิในตัวเรานี่แหละนะครับถ้าเถาวัลย์ตายมันก็ตายด้วย